ไปค่ะจะเป็นในรถลำดับที่ 3 ตามบริการเลยค่ะ มาชมกันต่อค่ะลำดับที่ 3 กันต่อเลยนะคะคันนี้ค่ะกับ Toyota fortuner ค่ะรถ12.12 3,000 ซีซีคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หมายเลขทะเบียนขอไข่มม้าค่ะ 422 ระยองสีขาวค่ะ เลขไมล์ใช้งานมา 305,000 กว่ากิโลค่ะ คัดคู่มือใหม่บริการเต็มค่ะคันนี้เปลี่ยนแม็กมาค่ะ กระจกหน้าแตกสะเก็ดนะคะ ฝาครอบกระจกมองข้างซ้ายขวาครูดค่ะคันนี้ไฟ Silver Show นะคะ และเบาะหน้าขาไฟฟ้าค่ะคันนี้ราคาเปิดประมูลที่ 384,000 บาทค่ะ มาเลยค่ะคุณลูกค้าราคานี้ซื้อได้ซื้อเลยนะคุณลูกค้าค่ะรถ12.12ค่ะ รับได้เปิดราคาได้เลย มีไหมคะมาดูมาชมก่อนได้ค่ะคันนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะลำดับที่ 3 คันนี้กับ Toyota fortuner มีไหมคะรับไปเลยไหมคะ 384,000 บาท เข้ามาดูเข้ามาชมก่อนได้ออนไลน์อยากชมจุดไหนเพิ่มเติมสามารถแจ้งได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขามีไหมคะ มีไหม ตัดราคาเสนอราคาได้นะคุณลูกค้าขาขอบคุณค่ะออนไลน์ให้ราคามาแล้วค่ะ มีท่านใดให้ราคามากกว่านี้เชิญเลยนะคุณลูกค้าสู้ต่อติดต่อกดต่อได้เลยค่ะ 384,000 บาทที่ออนไลน์ให้มาแล้ว 384,000 384,000 นับ 1 384,000 นับ 2 384,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะหมายเลข 30366สู้ต่อติดต่อกดต่อได้เลยนะ 384,000 บาทที่ออนไลน์ นับ 3ขายค่ะตกลงขายที่ราคา 384,000 บาทค่ะ ที่คุณลูกค้าออนไลน์หมายเลข 30366 30366 ประมูลได้ไป